นั่งได้ตั้งห้าคน
เอาคันนี้แหละคันใหญ่ดีนี่แหละโอ้โหมันยาวเว้ยแล้วว่าแต่ว่ามันตกรางไปแล้วอะ
ถ้างั้นเดี๋ยวต้องเสกใหม่ปะ
เดี๋ยวก่อนต้องเอามันลงไปก่อนปูนปูนปูนเราเปลี่ยนฝั่งก็ได้
เปลี่ยนฝั่งฝั่งนี้มันมีแค่นี้อ๋อฝั่งนี้หมายถึงฝั่งนี้เหรอ
เออเออเอาอันนี้ก็ได้นั่นแหละ เออเนี่ย เอ้ยเอา เอ็กซ์ แอล มาเลย ไม่อันนี้มันอันเล็กเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อืม มันต้อง เอ็กซ์ แอล มีตรงนู้นคันเดียว
เหรอ
เราต้องขับอันเนี้ยลงให้มันให้มันระเบิด
ใช่ เดี๋ยวก่อน
เมื่อกี้ขับโบย่าขับไปก่อนให้มันระเบิดโอ๊ยตก
ถอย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 พี่หมีจะดันเดี๋ยวก่อน
มันติดเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ
มันติดเลยเหรอ
สตาร์ทเครื่องยังไงวะ
ไม่เราก็ยิงระเบิดดิ
เอาดับ
มันยิงได้ปะ
เนี่ย หลบพี่หมีมาแล้ว
ไปเลยพี่หมีโดดชนไปเลย ให้มันระเบิด
เออ
ไปเลยพี่หมี ชนเลย
เออเฮือกระจุย
ปุ๊
<laughs> อุ้ยโอ้โหล่างแหลกเป็นชิ้นๆ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงพี่กำลังพี่หมีกำลังดูเศษชิ้นเนื้อของน้องพาวอยู่ เละเป็นชิ้นๆเลยตอนนี้ <laughs>
เออ
เออ กระจุยรองเท้าอยู่นี่ <laughs> รถไฟขบวนนี้กำลังจะออกแล้ว
มากกี้ดูดิ พี่หมีน้อง เอฟ ซี ไปซื้อเสื้อมา
เฮ้ยใครวะเนี่ย
น้อง เอฟ ซี
เหรอ
แป๊บนึงนะ
เอาละ <laughs> เฮ้ยทุกคนเข้าประจำที่แล้วนะฮะ <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Greeting ที วี นะครับเอาเฮ้ยทำไมรถดับอ่ะ เฮ้ย <laughs> ใครดับเครื่องรถ <laughs> วันนี้นะฮะพี่หมีพาเด็กๆไปขี่รถไฟเล่นกันนะครับ เป็นรถไฟผจญภัยนะฮะ <laughs> อันนี้ใช้เป็นรถเข็น เอ็กซ์ แอล เลยนะคันบักเอฟเลยนะนั่งได้ตั้งห้าคนเนี่ย เฮ้ยสตาร์ทเครื่องดี ติดเครื่องหน่อยเออไปแล้วรถไฟออกแล
เย้ ไป้เลยพี่หมี
ว ปูนปูน
ปูนปูน
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะทำไมรถไฟมันโยกโยกวะเฮ้ย
เฮ้ยพี่หมีระวัง อี
<laughs>
อี
เฮ้ย ต้อง
น่ากลัวพี่หมี
เออต้องค่อยๆไปนะนี่ตรงนี้แหละอันตราย
อืดโค้งแบบ เฮ้ยพี่หมีมันมีรถด้วย
ฮะ
มันมีรถด้วย
อุ๊ยทำไมมันมีรถคันนั้นด้วยอ่ะ
พี่หมีขับระวังระวัง
เออ อย่าลงจากรถนะไฟ
ลงนี่คือสู่ขิตไปเลย
มันจะมีรถไล่เราไหมอ่ะ
อืม
ต้องมีสิมันไม่รู้สิพี่หมีมันน่ากลัวมากเลย
เดี๋ยวก่อนโอ้ยรถมันโยก
โอ้มัน
<laughs> รถรถมันโยกไปโยกมา
โน เฮ้ยพี่หมีอย่าอย่าเร่งเยอะอย่าเร่งเยอะ
เออ เฮ้ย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 เดี๋ยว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 ฮะ <laughs> กูตกราง
ได้ไหมไม่พูด
มันโยกไปโยกมา
<laughs> ไม่ต้องกลัวนั่งอยู่เฉยๆปล่อยให้เป็นความหวัง ของพี่หมีเองนะฮะ
ของพี่หมี
เออเดี๋ยวพี่หมีจะเป็นเดอะแบกเองเลยนี้พาขี่รถไฟ แต่ว่าอุ๊ย
เฮ้ยพี่หมีอย่าชนรถข้างหน้านะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อ้า
โน
แตก
สู่ขิด สู่ขิดเป็นที่เรียบร้อย
ฟิวแม่งกระจุยเลย อ๋อจะซิ่งแล้วนะ อ๋อ
เอาเลยพี่หมี
มาแล
แอ้
ว
ม
โอ้โหซิ่งมากรถกู
อย่าตกรางอีกนะ
ทำไมรถเรามันซิ่งขนาดนี้ ซิ่งมากเลยมองแทบไม่ทัน
มันไม่ตกรางหรอกตรงเนี้ย
ไม่ตกมันมีที่กั้นแต่อันนี้จะตกนี่แหละ
ไง
โอ้โหเคว้ง
โอ้
หมุนติ้วกระจุย
คราวนี้
อยาก
ให้หนูขับไหมล่ะให้หนูขับไหมล่ะ
เออไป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 ใครก็ได้ไปขับไป
อยากลอง
อ่าเดี๋ยวพี่หมีนั่งท้ายเอง
ลอง
อ่ะ
โอ้โห
ไปเล ย
ยัง
พร้อมแล้วมากกี้ขับดีๆนะ
เอาละตอนนี้ เออมากกี้ความหวังของหมู่บ้านนะเราอะ
พี่หมีดูหลังด้วยดูหลังด้วย
ดูแล้วไง <laughs> ตายอยู่ดี เออ
อุ้ยมากกี้แรงอ่ะมากกี้แบบ
ป๊าบโอ้โหมากกี้ไม่มีคำว่าเบรก เบรกไม่รู้จัก
เฮียไม่มีคำว่าเบรก ไม่รู้จักคำว่าเบรกหนูขอลองขับหน่อยหนูขอลองขับได้ไหม
ตอนมากกี้จะขับดึงเบรกออกไงวะ เออไปเลยมากกี้ติดเครื่อง
เมื่อกี้ไม่เบรก
เฮ้ยใครมาไปเลยน้องพาว
มันเดี๋ยวมาเรื่อง
ตัดเครื่อง
โอเค
ไปเลย ไปเลยไปเลย
เออไปเลยอ๋อ บ๊ายบาย
มันน่ากลัว
โอ้โหนี่ก็ช้าเกิน
คือเบรก
เมื่อกี้ก็ไม่เบรกอันนี้ก็เบรกซะโอ้โหตัวโก่งเลย โอ้นี่นี่คือแบบเบรกแบบจอดเลยอ่ะ แต่ละคนฉันฉันเหนื่อยมากนะ เออ มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปาชากีโดนรถไล่ตูดแน่ดูแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย
รอด
เรียบร้อยเรียบร้อย ยังไม่ไปไหนเลย
ยังไม่ถึงไหนเลยแต่ก็ยัง
เฮ้ยอย่าอย่า
ยังไกลกว่ามากกี้นะ ปูนปูนปูน มาแล้วมาแล้ว
พี่หมีขับโอเคสุดแล้วแหละคนอื่นแบบ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยพี่หมี
เฮ้ย
พี่หมี
อย่าโยกรถ
พี่หมีใคร
เฮ้ย ไอ้ไอ้บ้าเอ้ย
โอเคโอเคไปต่อไปต่อ
เกือบ เอ้ย อ้าว
แต่ละคน
น้องโบย่าดับเครื่องรถทำไม โอ้โหกูแต่ละคน ปวดหัวยิบเป่ง โอ้ย เออ เป็นเกมที่พี่หมีเหนื่อยมากเลยอ่ะ เออเอ
รถมัน้
ย
รถมันไปก่อนเราแล้วเนี่ย
ไอ้ยอย่ากระโดดออกไปไอ้มักกี้
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้
กระโดดกลับไปทำไม เอ้าดับเครื่องอีก
โอ้
โอ้ย
จะไปจะไปไม่ได้
ปวดหัวไว้ เออ
เนี่ยหนทางมันยังมีอีกไกลเราเพิ่งถึงกันแค่นี้เอง
ยัง <laughs> ส่อแววตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะส่อแวว <laughs> ส่อแววล่มจมเย้เราต้องผ่านตรงนี้ให้ได้เลยนะฮะ เอาละไปแล้วโอ้ยซิ่งเลย แล้วก็เบรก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 
ไม่ต้องเบรกก็ได้พี่หมีตรงเนี้ยมันมีอันนี้อยู่ เบรก
ไม่เราต้องเบรกเพราะว่ามันจะทะลุตรงนี้ไง เนี่ยที่เราตกกันประจำก็ตรงนี้แหละ
โอ้ เบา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 
กับจำกัดความเร็วแค่สิบนะตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆกระดึ๊บไป
เอาไปเลยตรงนี้ไปเลย
กระดึ๊บหรือจะซิ่ง
ซิ่งเลยพี่หมี
<laughs> ไปแล้วอ้าวซิ่งเล
แหม
ย ตำรวจมา
ไหนตำรวจ
<laughs> นู่นไงข้างหลังอ่ะ เดี๋ยวเบรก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 เอ้ยเบรกก่อน
นั่นไง หนูว่าพี่หมีเบรกเร็วไป อ้าว
โอ้ยรอดแล้วว้าย ดึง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 ทรงดีฮะทรงดีตอนนี้ทรงดีมากเลยรู้สึกว่า
เย่รอดแล้ว
จะมีทางกระดกเยอะเหลือเกินนะฮะ
อืม
<laughs> เมื่อกี้เริ่มต้นว่ายากแล้วตอนนี้ยากกว่าวนแล้ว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 เดี๋ยวก่อนไม่ตายหรอก
อย่าตายนะ
ถ้ามันไม่มีรถไล่อะนะมันมีมันไม่มีอะไรกดดันไง
อยู่ๆรถวิ่งไล่แบบตัว เอ พี ที
<laughs>
เฮ้ยพี่หมีอย่านะ
ฮะ
อย่านะ
โอ้ยรอบนี้ผ่านแน่นอนไม่ต้องห่วงนะฮะ เราผ่านแน่นอนเลยเฮ้ย เดี๋ยว
นั่นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
พี่หมี
ทางมันหาย
เซา
ปรับสวิตช์ก่อนอือ
โอเคสวย
เออ ปูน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  แม่เกือบไปแล้วเมื่อกี้นี้ อุ๊ย
พี่หมีรีบไปเร็วๆ
เดี๋ยวรีบไม่ได้ดิรีบไม่ได้ดิข้างหน้ามันจะชนเราดิต้องรอให้มันไปก่อน
อืมพี่หมี แต่ข้างหลังก็มา
เฮ้ย <laughs>
อืม
เอ้ยไปแล้วอุ้ย
แล้วเราเราไปรถใหญ่อุ้ย
อะไรหล่นลงมาวะตกใจหมดเลย
อะไร อะไร อะไรพี่หมีเห็นปะเมื่อกี้มันแบบแขวนลงมาเลย
ว้าย เออมันมันตกลงมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย
แขวน
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยพี่หมีเบาเบาเบา
เฮ้ย <laughs>
เบา เฮ้ย
ว้าย
ทรงดีทรงดี
เกือบเกือบเกือบ ตอนนี้เราไปแบบช้ามากเลยอ่ะหน้าคว่ำไปหลายรอบนะเฮ้ย เราไปทางไหนดีซ้ายหรือตรง ไปซ้ายหรือไปตรงดีอ่ะ
หนูว่าไปตรงดีกว่านะที่มันจะแบบ
ฮะ
มันเลื้อยเยอะกว่า
จริงเหรอแต่ว่าน้องพาวดูข้างหน้าดิเห็นเปล่า
อืมไม่รู้
มันมีทางที่แบบว่าสูงมากเลยนะตกเลยนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเอาจริงเหรอ
พี่หมีเลือกเลยสิ
เราจะ เราจะพ้นตรงนี้เหรอวะ เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมันสูงนะ
ไหน
เนี่ย
รอดหรอก
เออ เอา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 ลองดูเอาลองดูลองดู
รอดหรอก
เฮ้อ เฮ้อเออเฮ้ยเฮ้ยอึ๊บปั๊บไอ้ ไอ้เสียวไว้ หลุดไปอือ เออทีนึงล้อหนึ่งสุดท้ายปั๊บโอ้ย
อุ้ย
เออ เฮ้ยโอ้โหตอนนี้การจราจรติดขัด แป๊บนึงรอให้ไฟเขียวก่อน
แล้วพี่หมีดูถ้าเราไปตอนนั้นพี่หมีคิดว่าสภาพเรา
ก็เหลือแต่หัวแบบเมื่อกี้ไง <laughs> ผมหลุด <laughs> ผมหลุดเฮ้ยทำไมไฟแดงนานจังวะเฮ้ย <laughs> เมื่อไหร่จะได้ไปวะเนี่ย
พี่หมีฝ่าดิ
โอ้โหเร็วขนาดนี้ฝ่ายังไง
นี่ผิดกฎจราจรนะเนี่ยเร็วเกิน
มึงเปิดไฟเขียวให้กูไปเถอะ
จะนานอันนี้พี่หมีรีบเลย
เฮ้ยเขียวแล้วเขียวแล้วไฟเขียวแล้วไปเร็วไปเร็ว
ไปเลย
เร็วพี่พี่
โอ้โหรอโคตรนานมันก็ยิงเราด้วย
แล้วพี่หมีพี่หมี
นะ
พี่หมี พี่หมีรถ รถ
รถไหนไม่เป็นไรมันอยู่คนละทางกับเรา เฮ้ยเฮ้ยทางเดียวกับเราดีกว่า นี่สะพานมาแล้วเราขึ้นสะพาน อ๋อ
คือพี่หมี
เฮ้ยเบรกดิเบรกเบรก
มาตั้งไกล
วิ่งวิ่งวิ่งทางมันกระดกอะทางกระดกเห็นปะ มันดึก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 
พี่เขาบอกว่าไฟแดงอยู่พี่หมี
เออทางมันกระดกอยู่เนี่ยดึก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 
จอดทันไหมพี่หมี
เฮ้ยจอดแล้วเฮ้ยมาแล้ว
ไปเลย
ไปเลย
ไปเร็ว
เออ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องอ่านก่อน
อ๋อ เครื่องลดความชื้น
เครื่องลดความชื้นห้ามกระโดดนะห้ามกระโดดนะทุกคน
ห้ามลงนะเว้ยนั่งก่อนนะนั่งก่อนนะอึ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 เบรก <laughs> อ๋อตอนนี้กำลังจะ อบไอ้น้ำ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ตกใจหมดเลยนึกว่าจะตุย <laughs> เย้เรามาถึง checkpoint แล้ว
ตรา
อ่า ดึง
ไม่ต้องกระโดดหรอกพี่หมีไปต่อเลย
ดึง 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 มันสามารถไปได้เร็วและเสถียรกว่าคืออะไรวะอ่ะเอาแล้วนะ
มันต้องซื้อ
ทุกคนตอนนี้ เรากำลังเอาเฮ้ย
เอ้ยอะไรอ่ะพี่หมี
เดี๋ยว ใคร ใครกดใครกดเสกรถขึ้นมาอีกคันหนึ่งเมื่อกี้นี้ <laughs> ใครกดวะ
ตกใจตกใจ
มันมีคนเสกรถขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย
ใครอ่ะ
ป้าเอ๋ย
เฮ้ยพี่หมีรถอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
พี่หมีรถอะไรอ่ะ
รถเข็นความจุขนาดใหญ่นี่คือรถเข็นความจุขนาดใหญ่คืออะไรอ่ะมันได้กี่คันอ่ะ
อุ้ย มันต้อง พี่ มันต้องซื้ออ่ะพี่หมี
เออ ไม่ไม่มันหกสิบ Robux อ่ะแต่ว่ามันคืออะไรอ่ะ ทุกคนจะพอดีกับมันไหนลองดิ ไหน เออโอ้เฮ้ย มันใหญ่มากเลย
เฮ้ย โอ้
เอาไหม
เอาสิ
เอาดิซื้อมาแล้ว <laughs> ถามได้ เฮ้ยทำไมมันนั่งกันอย่างนั้นน่ะอ๋อโอ้โหมันนั่งได้หลายคนมากเลยนะเนี่ยหางอ๋อหางทะลุมานี่เลย <laughs> เฮ้ยอย่ายืนมันนั่งได้คนน่ะเดี๋ยวพี่มีนับก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด
โอ้โห
แปดเก้าโหนั่งได้เก้าคนเลยเหรอ
เยอะอะ โห
โอ้โหเยอะมากเลยอ่ะไปแล้วทุกคนพร้อมไหม พร้อมที่จะไปลุยกันหรือยังตอนนี้เรากำลังจะลงไปสู่เส้นทางแห่งความหายนะฮะ
พร้อมอยู่แล้วค่ะ เห็นความอ้างว้าง
<laughs> มากกี้พร้อมยัง
พร้อม
โอ้ยไปเลยยาย
เฮ้ยพี่หมีเขาบอกว่ามีการเร่งไม่มีการเบรกนะพี่หมี พี่หมี
ไม่รู้แล้วตอนเนี้ยว้า
พี่หมี
อุ้ยพี่หมี
อุ้ย
พี่นั่น
อุ้ย
อุ้ย
ไงบอกแล้ว
นั่น
อยู่จะชะงึกเลยอ่ะเดี๋ยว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 
นั่น
ตกใจ
ถอยก่อนถอยก่อน มันถอยไม่ได้ว่ะตกรางแล้วเหรอ
ไปได้ยัง
มันตกรางไปแล้ว
ได้
อ้าวกระโดดเลยจ้า
อ่ามันตกรางไปแล้วอ่ะ
กระโดดเลยพี่หมี
เดี๋ยว แล้วรถคันนี้ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
ทุกคนรอตรงนี้รอตรงนี้เดี๋ยวพี่หมีจะไปพีชีพ
เออ
เฮ้ยมันมันระเบิดแล้ว มันระเบิดแล้ว
อ้าวมันระเบิดไปแล้วเหรอโอเคดีมาก
ใช่
อ้าวคันนี้
รถยังไม่ระเบิด
เอ
Yes รถยังไม่
แล้ว
อ
ระเบิด
ฮะ
อ้าว
รถเก่ายังไม่ระเบิด
รถยังไม่ระเบิด
อ้าว
ถ้างานพี่หมีไปเลยพี่ชีพ
แล้วขับไม่ได้ด้วยต้องใช้ระวังว่ะพี่
เฮ้ยเมื่อกี้มันเสียระเบิดนี่
มันไม่ระเบิด
พี่หมี
น่าจะเป็นเสียงระเบิดของรถคันเก่านะพี่หมีที่แบบมันเป็นรถที่มันอยู่ตรงนู่นน่ะตรงจุดเกิดเลยอะที่มัน
ขับรถมา
เหรอ
ชนกันอะ
อ่าฮะ
น่าจะใช่
โบย่าปีนกลับไปไป
ปีนกลับไป
<laughs> ปีนกลับไป
คนไม่อยากตายปีนกลับ
อุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรอะ
อุ้ยอะไรอะ อะไรอะ
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
โอ้โห
ระเบิดนิวเคลียร์ลงพี่หมีหมุนติ้วๆเลยเว้ย
อุ้ยอะไรอะ
เดี๋ยวก่อนทุกคนอยู่เฉยๆก่อนทุกคนอยู่เฉยๆก่อน
เอาไม่ระเบิดเอาไม่ระเบิดเอ้าเอ้าไม่ระเบิดเอาด้วยเอา
หน้าไม่ระเบิดด้วย
เออ
ว้า
โอ้
กระจุยโอ้โอ้โอ้โห
มันชน มันชนกัน
เดี๋ยวนะทุกคนอย่าเพิ่งขึ้นนะอย่าเพิ่งขึ้นนะเดี๋ยวพี่หมีจะเอารถคันนี้ไปทิ้งเฮ้ย
พี่หมี
แขนโบย่ายังขยับได้อยู่อีกเหรอ
พี่หมีผมยังไม่ตายอ่ะ
เฮ้ย
พี่หมีเอาอีกเอาอีก
อ้าว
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 หมวกหลุด
อ้าว
อ้าว
งวงพี่หมี
เฮ้ยพี่หมีเหลือครึ่งตัว
ตาย
ทำไมเหลือแค่นี้ เออ ขาหายหมวก เดี๋ยวนะหมวกพี่หมีหายด้วยว่ะ หมวกหายขาหายอ่ะมาแล้วพี่หมีไปแล้วอย่าเพิ่งขึ้นนะใครอย่าขึ้นนะ อ๋อไอคนนี้อยากไปด้วยเหรอได้เลย
ไปด้วย
ว้า
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
กระจุย
เฮ้ย
เราเป็นผู้หญิงเราไม่ต้องไปหรอกเนาะโบย่า
ตูมดี เออ
เดี๋ยวเร่งเครื่องตามชนเลย
โอ้โหยาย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 
หายไปยัง หายไปแล้ว โอเค
ไปแล้ว
พี่หมีได้หมวกกลับมาแล้ว
เย่
เย
มาแล้วขึ้นรถ
่
ไปขึ้นรถ
ไปกันต่อ
แต่หนูนั่งเหมือนเดิมแล้วพี่หมีมันก็
เปิดเกม
คนนั่งหลังสตาร์ทเครื่องดิ
พี่หมีดูดูแปลกๆพี่หมีดูแปลกๆมากเลยพี่หมีอ่ะ
ฮะ
หนูนั่งหนูนั่งข้างหนูนะ
เออไปแล้ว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  หยอรอบนี้ต้องผ่านนะฮะผ่านไม่ว่า
เขาบอกว่าห้ามเบรก
เอ้ยไม่ได้เบรกนะอ้าวเวน
นั่นไงห้าม อ้าว อ้าว เราจะติดอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะพี่หมี
อ้าว
อืด
เราต้องเล่น
<laughs> มันไม่ขึ้นน่ะอ้าว
อีกพี่หมีอีก เอียดเลยเอียดเลย
อืด อืดทุกคนรออยู่นี้ก่อนนะ <laughs> อย่าเพิ่งไปไหนนะ
อ่ะ
โอ้โห พี่หมีกะฆ่าพวกเราแน่
โอ้ my god
คุณปู
พี่หมี
เอฟซี สับแล้ว
น
ๆอุ้ยมาแล้ว
อย่าบอกนะได้ยินแล้วเออ
ว้ายปาละวาย
เออ พวกเราสามคนที่ทางของตัวเอง
อ้าว กระจุย
กระจุยกระจาย
ที่โดดทัน
พี่หมีกระฆ่าเลย
โอ้ยขำไม่ไหวท้องแข็ง
เมื่อกี้ เอฟ ซี โดด
ตัดเครื่องเออเอา ใครดับเครื่องวะ
เอา
ตัดเครื่องคนหนึ่ง
เมื่อกี้เรา เมื่อกี้เมื่อกี้เราสับแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยดับเครื่องทำไม
ใครดับอ่ะ
ใครดับ
ไม่ไม่ต่อแล้วล่ะเราเราสับแล้วเรามากี้กดอีกรอบเพราะคิดว่าเรายังไม่สับมันก็เลยดับ
อ่ะกดไปอีกทีนึง
อ้าว
ฮึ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 ไม่ไป เออ
พี่หมีแปลกมาก
เอา
ว่าย โอเค เอาละคราวนี้ไม่เบรกละมันบอกว่าไม่ต้องเบรกเราก็จะไม่เบรกนะ
เอาแรงๆเลยพี่หมีเอาแรงๆเลย
โอ้ดีกว่าแรงสุดแล้วเนี่ย ทีวีใส่เต็มแป๊กแล้วนะฮะซิ่งสุดชีวิตแล้ว
ไปเลย
ว้าวไม่ขึ้นว่ะเฮ้ย
อ๋อพี่หมี <laughs> หนูรู้แล้วเขาบอกว่าห้ามเร่งแล้วก็ห้ามเบรก
หรอ
ใช่
โบย่าเหรอ
เออเอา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 ห้ามเร่งแล้วก็ห้ามเบรก
เตรียมตัวได้เลย
อ่ะขึ้นมาทำไมอ๋อได้เลยขึ้นมาได้เลย ขึ้นมาเลยไปแล้
มากกี้มองหน้าฉันไว้
วเอา
พี่หมีมาเร็ว
ปุ๊บ
เอาเลยเอาเลย
เราจะรอด
ไปเลยบ๊ายบาย ไปแล
เขาเขียนว่าอะไรปะ
้ว วับ
มาแล้ว
ไม่ตายด้วยเอาได้ขับเฉย
เอ้า เออ เออ
เออ
เอื้อ หายหมด
โอ้โห
เอื้อ
อุ้ยอุ้ยยัง
โอ้โห
พี่หมี
ตายคนละกี่รอบ
พี่หมีตัวหนูหายพี่หมีโอ้กลับมาแล้วพี่หมีแขนหนูหายพี่หมีแขนหนูหายไปข้างหนึ่งอะ
พา พาหัวล้าน
เราหาย ที่ขาหาย เปิดมา
เออ